สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory นะครับเราจะไปรู้กันว่าจักรยานไฮบริดคืออะไรนะครับหลายๆคนก็คงไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วจักรยานไฮบริดเนี่ยมันคือจักรยานอะไรนะครับคุ้นๆชื่อนะครับวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักจักรยานไฮบริดกันนะครับ ครับผมต้องย้อนไปปีปลายยุคปี 80 นะครับช่วงนั้นนะครับจักรยานเสือภูเขานะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แต่มันก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยจักรยานเสือภูเขานะครับมันไม่สามารถปั่นในเมืองได้เพราะว่าด้วยน้ำหนักจักรยานที่มันเยอะนะครับหน้ายางที่กว้างนะครับมันไม่ตอบโจทย์การ control มันก็ลำบากนะครับเขาก็เลยคิดจักรยานไฮบริดขึ้นมานะครับเพื่อมาทดแทนจักรยานเสือภูเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับจักรยานไฮบริดครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในยุโรปและอเมริกานะครับ จริงๆแล้วนะครับจักรยานไฮบริดนะครับก็เป็นจักรยานที่ผสมผสานระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขานะครับ ถ้าเป็นเสือภูเขานะครับน้ำหนักมันก็จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟรมเรื่องของล้อนะครับไฮบริดเขาก็จะเบากว่านะครับแล้วก็ตอบโจทย์เวลาปั่นในเมืองคล่องตัว กว่านะครับถ้าเป็นเสือหมอบนะครับน้ำหนักมันเบาเกินไปบางที ปั่นที่ถนนที่ขรุขระนะครับเสือหมอบก็ไม่เหมาะนะครับอาจจะเป็นปั่นทางเรียบอย่างเดียวนะครับไฮบริดก็ตอบโจทย์นะครับ ครับผมจะพาไปดูส่วนแรกนะครับส่วนของแฮนด์จักรยานของไฮบริดนะครับ แฮนด์จักรยานของไฮบริดนะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับเสือภูเขานะครับแต่ว่าตัวแฮนด์นะครับมันก็จะเล็กกว่าเสือภูเขานะครับเสือภูเขานะครับไอ้ตรงที่ติดกับยึดกับ stem นะครับมันจะใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะรับแรงกระแทกได้ดีแต่ถ้าเป็นของไฮบริดนะครับเขาก็จะเบานะครับและสามารถควบคุมจักรยานได้ดีกว่านะครับ ครับเรามาดูตัวเฟรมกันบ้างนะครับตัวเฟรมของจักรยานไฮบริดนะครับมันก็จะคล้ายๆกับจักรยานเสือหมอบนะครับ แต่ไม่ได้เล็กเท่ากับจักรยานเสือหมอบนะครับจะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเป็นความกว้างของตัวเฟรมครับมันก็จะกว้างกว่านะครับเพื่อให้การ control ที่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนวัตถุดิบในการผลิตเฟรมจักรยานไฮบริดนะครับส่วนมากก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับบางทีก็เป็นเหล็กนะครับ ครับเรามาดูชุดเกียร์กันบ้างนะครับแน่นอนว่า จักรยานไฮบริดนะครับเขาก็เอาเกียร์จักรยานที่เป็นจักรยาน เสือภูเขานะครับเอามาใส่จักรยานไฮบริดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างหน้า3 speed นะครับข้างหลังอาจจะเป็น7 8 9นะครับอันนี้ก็คือเอามาจากจักรยานเสือภูเขาเลยนะครับ ครับเรามาดูเรื่องของเบรกของจักรยานไฮบริดกันนะครับ เดิมนะครับจักรยานไฮบริดเนี่ยเขาใช้ตัวริมเบรกนะครับก็คือเบรกก้ามปูนะครับเบรกก้ามปูนะครับก็คือจัดอารมณ์คล้ายๆกับจักรยานเสือภูเขานะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเบรกของจักรยานไฮบริดนะครับก็เริ่มพัฒนาการเป็นดิสเบรกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับดิสเบรกมันก็จะประสิทธิภาพก็จะดีกว่าเบรกก้ามปูนะครับ เวลาเราปั่นถนนที่เปียกนะครับ ครับเรามาดูเรื่องของยางของจักรยานไฮบริดกันนะครับ ปัจจุบันนะครับจักรยานไฮบริดนะครับขอบล้อที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือ 700c นะครับ แต่ผมจะแนะนำนะครับให้ ความกว้างของล้อนะครับอยู่ที่ 38 มิลขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะรับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็น ขอบล้อที่เป็น 26 นิ้วถามว่าเป็นไฮบริดได้ไหมเป็นได้ครับ แต่เราปั่นทางไกลมันก็จะ ไม่ได้ดีเท่ากับจักรยานที่ขอบ 700c นะครับ ครับอุปกรณ์เพิ่มเติมของจักรยานไฮบริดนะครับอาจจะเป็นพวก บังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะครับหรือ rack จักรยานนะครับไว้สำหรับบรรทุกกระเป๋าหรือสัมภาระของเราเวลาเราปั่นทางไกลนะครับ ครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับจักรยานไฮบริดนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเวลาขับขี่นะครับท่านั่งก็จะสบายนะครับ ไม่ได้ก้มเกินไปน้ำหนักจักรยานที่เบาขึ้นนะครับ สามารถทำให้เราไป พื้นที่ต่างๆได้นะครับ ครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับ เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าจักรยานไฮบริดคือจักรยานอะไรนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีคอมเมนต์หรือข้อแนะนำนะครับ สามารถคอมเมนต์และแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ